เฮ้ยเพื่อนไม่รู้จัก NetaV ป่ะวะ
รถอะไรวะ
รถไฟฟ้า 100% ไง
เป็นไงวะ
มาเดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง
ไป
NetaV ราคาพิเศษ 499 รถยนต์คันนี้มีอะไรให้ว้าว ทั้งพาไปออกเดทและพาไปกินข้าว ชุดแต่งก็ดูดี Aero Kit is now มาต่อกันที่แคมเปญและโปรโมชั่นดาวต่ำดาวสูงให้คุณได้เลือกสรรขับออกถนนอัตราเร่งสุดมันเอาเป็นว่าเจอกันที่บางนาสุวรรณภูมิ ดอกเบี้ยพิเศษ 1.88% และของแถมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นประกันชั้น 1 ฟิล์มเซรามิก V-Kool wall charge พร้อมติดตั้ง ชุดแต่ง Aero Kit สุดเท่ พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของและลองขับได้ทุกวันที่เนต้าบางนาสุวรรณภูมิดูแลโดยทีมงานเนต้าสุดปังนะครับ